สวัสดีครับ เชฟพาทำเชฟพาทำเชฟพาทำนะครับ
ส่วนประกอบนะครับวันนี้เราใช้ซี่โครงหมูทั้งหมด 10 กิโลนะครับทำจำนวนเยอะหน่อยนะครับ ซี่โครงหมูสดนะครับหั่น ให้ทางร้านค้านะครับเขาตัดให้ท่อนหนึ่งประมาณ 2 นิ้วนะครับ ขนาดนี้แล้วนะฮะ ปนกันซี่โครงหมูอ่อนด้วยนะครับ สมุนไพรทั้งหลายนะครับ ประกอบไปด้วยกระเทียมนะครับ500 กรัมใบมะกรูดนะครับ50 กรัมหอมแดง 4 หัวรากผักชี 100 กรัม ตะไคร้นะครับ 7 ต้น ข่าครับ 50 กรัมนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูสดนะครับ อันนี้ความเผ็ดแล้วแต่ชอบเลย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ แบบนี้เพื่อที่จะปั่นได้ง่ายขึ้น น้ำมันหอยครับ 1 ขีด ผสมลงไปเลยเราจะไปปั่นรวมกันทีเดียวนะครับ ซี่โครงหมูทอดสมุนไพรวันนี้นะครับ ไม่ใช่มีแค่สมุนไพร เราจะเพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกนะครับ เกลือป่นครับ 50 กรัม แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ 1 ขีดใส่ลงไปเลย อันนี้สำหรับหมู 5 กิโลกรัมนะครับพริกไทยขาวเม็ดนะครับ 1 ขีด แล้วก็น้ำสะอาดนะครับ 1 ลิตรนะครับ สับปะรดเราใช้ 2 ขีด หั่นเป็นชิ้นเล็ก จากนั้นนำเครื่องทุกอย่างนะครับที่ปั่นแล้วมาเทใส่กับหมูของเราได้เลย นะครับ หมูที่เตรียมไว้แล้วขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะฮะให้เข้ากันจนทั่วเลยแบบนี้แล้วนะครับ หมักทิ้งไว้ นำไปแช่ตู้เย็นไว้อีก 15 ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะให้สมุนไพรและก็รสชาติของเครื่องปรุงทั้งหลายเข้าไปกับเนื้อหมูซี่โครงหมูนั่นเอง อันนี้เราจะใช้ วิธีการปรุงด้วยการอบ นำมาใส่ถาดอบนะครับ เราก็จะใช้ไฟอ่อนก่อน 160 องศา นาน 25 นาที จากนั้นถึงจะเร่งไฟนะครับเป็น 175 องศาอีก 20 นาที ก็จะได้หมูอบสมุนไพรหอมๆแบบนี้เลยครับ ทำกินได้ทำขายได้ครับ ขอทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ